มีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำครับ ปัจจัยบวกก็คือการที่จีนเองเนี่ยมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับประมาณ ห้าแสนล้านหยวนหรือราว หกจุดเก้าห้าหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ความหวังดังกล่าวเนี่ยทำให้ อาจจะมีเม็ดเงินบางส่วนไหลเข้ามายังตัวตลาดทองคำบ้างนะครับก็น่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ย rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงสั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับประเด็นหลักๆเลยสำหรับ ราคาทองคำที่ยังคงถูกชี้นำในระยะถัดไปก็คือแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับถ้าเฟดยังคงส่งสัญญาณในลักษณะของการ ตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่ามีท่าที ในการยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาอันใกล้ครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนยังคงเกิดความวิตกกังวลหรือเกิดความกลัวนะครับว่าทิศทางหรือโมเมนตัมของอัตราดอกเบี้ยอาจจะยังคงถูกตรึงเอาไว้ในระดับสูงต่อไปดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อบอนด์ยิลด์ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยทองคำก็อาจจะถูกขายทำกำไรหรือเกิดการปรับฐานลงมาในช่วงสั้นครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยเรามองนะครับว่าการที่จีนมีการประกาศตรึงในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอ่อเงินกู้ระยะกลาง เอ็ม แอล เอฟ ระยะหนึ่งปีไว้ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้นะครับก็ทำให้นักลงทุนจับตาครับว่าทางการจีนเองเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือเปล่าซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยตลาดจับตาครับว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี แอล พี อาร์ นะครับจะมีการประกาศปรับตัวลงบ้างหรือเปล่าเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ แอล พี อาร์ เนี่ยถือว่าธนาคารกลางในจีนถ้าประกาศออกมาเนี่ยจะทำให้ธนาคาร สิบแปด แห่งที่มีลูกค้าชั้นดีเนี่ยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของลูกค้ากลุ่มดังกล่าวลงได้นะครับแล้วก็จะเป็นสัญญาณหรือเป็นไซน์ตัวหนึ่งครับที่อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงทางการจีนเองเตรียมที่จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของการลดสัดส่วนการกันสำรองหรือลด requirement reset เพิ่มเติมทางนี้เนี่ยตลาดหวังนะครับว่าในไตรมาสหนึ่งหรือไตรมาสสองอาจจะมีมาตรการในลักษณะดังกล่าวทยอยประกาศออกมาเพิ่มเติมแม้ว่าจะไม่ใช่มาตรการที่มีขนาดใหญ่มากนักนะครับแต่ก็ทำให้มีเม็ดเงินบางส่วนเนี่ยไหลกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำแล้วก็ทำให้ตลาดคลายความกังวลต่อแนวโน้มภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่มีปัญหาหรือมีวิกฤตค่อนข้างมากนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกกลับเข้ามาพยุงราคาเหรียญทองคำได้ในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ